สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง ได้ผนึกกำลังร่วมกับทุกภาคส่วนนะคะ บรรจุถุงยังชีพกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชุด นำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับเหล่ากาชาดส่วนราชการ นักเรียนอาสาสมัครกาชาดและประชาชนในพื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะร่วมแรงร่วมใจจัดเตรียมและบรรจุถุงยังชีพของสภากาชาดไทยจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ชุด ซึ่งสิ่งของเหล่านี้นะคะได้รับการสนับสนุนจากสภากาชาดไทยกรุงเทพมหานครค่ะ ถุงยังชีพแต่ละชุดจะประกอบไปด้วยข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องอุปโภคบริโภค ยารักษาโรคและสิ่งของที่จำเป็น เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย อันเนื่องมาจากพายุคาจิกิและพายุหนองฟ้าในห้วงที่ผ่านมา การดำเนินงานในครั้งนี้ค่ะได้รับความร่วมมืออย่างอบอุ่นจากหลายภาคส่วน อาทิสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหล่มสัก เทศบาลเมืองหล่มสัก นักเรียนอาสาสมัครกาชาดโรงเรียนหล่มสักวิทยาคม กิ่งกาชาดอำเภอหล่มสัก กำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมถึงประชาชนจิตอาสาในพื้นที่นะคะ ที่พร้อมใจการลงแรงช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ค่ะ ทางนี้การบูรณาการในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการส่งมอบสิ่งของที่จำเป็นเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งต่อกำลังใจไปถึงพี่น้องผู้ประสบภัย ให้ก้าวผ่านความยากลำบากได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง ขณะเดียวกันค่ะทางหน่วยทหารยังคงยืนยันถึงความพร้อมของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่จะร่วมฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยและยืนหยัดเคียงข้างประชาชนในทุกวิกฤตค่ะ